เกล้ากระหม่อมเดินทางก่อนนะพระเจ้าค่ะ
เออโชคดี นายบองล่าไปซื้อพระราชบุตรเคยนายพูนไปซื้อเอาคนดีมีความสามารถเอาคนที่ร่ำรวยนำใจร่ำรวยความดีร่ำรวยการให้ เพื่อสังคมนี้จะได้อยู่อมอยู่พออยู่พอกินกันคนที่ร่ำรวยก็เสียสละ เออเพราะนั้นกาค่อยนายเดินทาง
ก่อนจะไปก็พูดคำที่ออกจากใจสักคำ
พูดไร
ก็ทางอร่อยครับ
อ๋อ
อึดอัดอยู่นั่นเนี่ย เออกองทัพไปด้วยทอง เนี่ยจริงสำคัญครับ ไม่มีเงินไม่รวยไปปลื้อ
ก็ห้าร้อย
ครับ
ไปไล่วันห้าร้อยพ่อไม่หรอ
พันหนึ่งก็ได้ครับ
พ่อไม่ละพันหนึ่ง
พันห้าครับ
เอา ให้มันแหน่ข้อต่อใดก็บอกเราให้แต่ว่าบอกว่าแล้วให้พ่อ
สองพันครับ
พ่อสองพัน
สองพันนั่นพ่อแล้วเลยครับ
ไอ้มึงกันพ่ออะไรที่กูกันพ่อไม่ล่ะ
ไม่ได้บาทเดียว รวยไรป้าป้า ขอบคุณแม่มีนะครับให้รางวัลมาหนึ่งพันให้ได้นั่งกับขอบคุณครับ คุณแม่มีครับ นาพัดนะแม่ อย่าไปพัดกันล่ะนะ คุณแม่มีครับเจอจริงเจอแล้วบิวนมึง อ้าวนามสกุลตังเอิน อย่ามัวละ ขอบคุณกับแม่มี เหมือนเปรียบเลย ไอ้เบาเนี่ยแต่เดินอยู่ในหัวกำกูจำได้ ไม่ใช่ตอนเบียร์กูตีกูเจอ ใกล้เป็นแต่ได้กับน้องเบา
เออของน้องรักครับ เป็นละลอยกับเป็นละลอย เป็นลอยกับใครได้ครับไม่ปื้อไม่ปื้อเป็นลอยกับเป็นลอยของน้องรักกับจุดลูกทุ่งไหวทองเพลงพอพอกับเพลงพอพอ
ไอ้ไรก็ว่า
เพลงพอพอครับ
อ๋อนี่นักร้องเป็นปอของเตอร์
ไม่ไม่ใช่ครับเพลงพอพอครับ
ปอนแต่งเพลง
ไม่ใช่ครับเพลงพอพอครับ
เพลงปลอ
กับเพลงพอครับ
ใช่แรงงาน
เออ บ้านยุรโนดครับ เพลงพอพอ
โยราโนด
ครับ
โยเต้วไหนอ่ะ
เต้วติงครับ
อ๋อ ราโนดในเต้วติง มาใบไหม เออ โอ้ร้อยนะอันใจแกมกอกเมียจอก ใจเย็นแกมกอก
โอ้พอดีพึ่งครบครับ เมื่อวานข้าวปลาหาหน่อไม้พึ่งครบกับพึ่งครบ
วันพึ่งครบ
ครับพี่บ่าวนู้นใจเดินไม่ค่อยจับเพื่อนๆครับ
พอดีไปโลปลาหัวใจอยู่ครับ
เออ ใจนานทำไมครับ
เออพร้อมกับวันที่พึ่งครบมึงอันแหละ พึ่งปี้ได้ครบ
หัวเป็ดเลยใช่
เอา มานกกันอยู่ ไปใกล้ประนูก่อนเพื่อพี่น้องจะซื้อ
กับเป็นลอยกับเป็นลอยกับคงนองรักกับเป็นลอยเป็นลอยกับเป็นพอพอกับเป็นลอยค่ายได้กับค่ายได้ไม่ปื้อกับเป็นลอย
ร้อย ลองแลตี
สุริยา ลาลับสุดจะคณานับเน เนิ่นนานปี
นาริมควางมหานาทีนางยักษ์เมรีมาเป็นกะรีอยู่ซอยเจ็ด ใช่ ตุบตายโหง เพลงก็ปลอปลอ เจอตามไม่ใช่ มา นั่งยักษ์เบรีอย่ามากล้อง โอ้ ห้ามนะ ใกล้ไอ้ร้อยอยู่ ว่าหน้าว่าใกล้หน้านี่ อย่ากล้องนะ มาน้อยอะน้อง
แม่ไม่อาเจนเลยค่ะ
โอ้ ห้ามนะแม่ไม้ฮัดใหญ่หน่อยโยมันลูกสมควายโคลิง น่าเอ็นดู มานั่นเร็วน้อง
กามาเด็กไม่กำ มา มากล่าวอยู่เด็กนั่งไม่ตัน ยังไม่ตันขึ้นเจิน
อ๋อแควนปันแต่
กา
เคยไล่ไล่หนแล้ว
กาเล่ไล่วันเนี่ย
มารถร้อยอ่ะ
มาแบบบินค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนจนวันดีกับเจกับในรถเบนซ์จอดไหนอะครับ
รถเครื่องนี่ก็ไงบินจนยืม
ว่าแล้วรถเบนซ์ไปไล่โคลนจูดตึงลังอยู่ โบยตายเอิง กลับมาเองก็น้อง
กากับเองไม่ใหญ่ยังใกล้เลย
อ๋อ
ใจกับจับพี่นี่ เรียนกับครูปัดได้จ้องวันกับกลับเลยหรอกเลย กลับมาได้ตอนหนึ่งไม่รู้รถไรปาดหน้า จะนักลบว่าปลัดกล้อง เปียกจ้าเป็นว่า นี่กางเกงในจนทอดตุ่มเลยว่าพัน ไม่จะได้นุ่งไม่รู้ใครว่าได้มั้ง ไม่นุ่งจริงอันนี้ไม่ใช่ว่าย่อเล่น
แต่บัตรีก็เลยว่าบัตรีก็เลย มาโจ้อยู่ ไม่นุ่งเก่งน้อยแล้วมาปลื้อลง
มารถไม่ใช่เก้กางเกงในบินมาเทียบ
ทำโต๊กกัน ร้อยนะ ไอ้ตึงน้องมากันไล่คนไม่เตมา
มาไล่คนค่ะมาแต่ชวนไม่ใช่โจ้กลางคืนกี่คราด ในโยกี่กลมคืนกันนี่ตาย
นี่
ค่ะ พอดีจ้านั้นเกิดโตกลมคืนทีหนึ่งแล้ว
น้องนี่เคยโตกลมคืนทีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวตา ทีหนึ่งไม่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน อ๋อเออตีหนึ่งอันนี้แต่แต่ว่าจ้องหน
อ๋อ ตีหนึ่งจ้องหน
ค่ะ
เห็นพอจัดตีแรกแล้วจะไม่ยกขึ้นวิ่งจะละ
ว่าอยากขึ้นวิ่งอันนี้แต่ว่า บังเอิญมีแจ้งความถึงกับ กลัวหลักฐานไม่เพียงพอ
อ๋อ
ก็เลยนอนรอเพื่อรูปคดี ตัวก็จ้องตีหลักฐานเปียบเลย
น่าเอ็นดูแล้วเจ้านี่กูแหละ ไปแจ้งความเรียบร้อย
กาไปโรงพักกันไง ไม่รู้นายไปไหนยังจ่าแกอยู่คน
จ้า
กาจ่าแกคนนั้น ตามว่ามาใจ ฉันน่ะฉันมาแจ้งความตัวข่มขืน
อัน
กาแกก็เอาไปใช้เพ่งเล่ในที่เกิดเหตุ
นี่
กา
หอดจ่าแกคนนั้นเพ่งเล่
กาเพ่งเล่
แล้วเคยข่มขืนน้อง
ฉันก็ไม่รู้ว่าเคยข่มขืนฉันแต่ว่าจ่านี่หนังออบอยู่
อ๋อ
หน้ามันนี่จ้า
อย่าเปรตล่ะ ทำมันก็เตี้ยเจอ แล้วแปลกแปลกโตข่มขืน
กาฉันนั้นคนดวงไม่ค่อยดีกัน ตัวข่มขืนสองคนเนี่ย เฮ้ เวลาใกล้ๆนอนหมออ่อนไปนอนโกกน้ำแต่ยังนอนในโรงพยาบาล
rồi
ฉันตัวข่มขืนจริงแหละ
ที่น้อย
ในโรงพยาบาลหมอ แม่ค่ายตึงฉันมาเฝ้าแม่ มานอนเฝ้าแม่อยู่ใต้เตียง พอกลางดึกไม่รู้ใกล้ข่มขืนฉัน
ไอ้น้องเห็นหน้ามันไหม
ไม่ไม่เห็นมันนั้นว่าไหวหลังเลย
มันเริ่มตำเปลือป้าเคยเลี้ยวโกงโบงไป อย่าไปจ้านี่ตั้นจัก มาเถอะนี่ เห็นน้องไม่กรีดให้ดังให้คนมาช่วย กรีดให้ดังตั้งโรงพยาบาล
ไม่ได้กรีดหรือได้ ก็เขียนอะไรห้ามส่งเสียงดังในเขตราชการ ถ้าใครส่งเสียงดังถูกปรับห้าร้อย อย่างไรเสียเบี้ยห้าร้อยเรานอนในร้อยไม่ดีวะ
เออกำจมควร แปลกแปลกนะตัวกลมกลืน
กา
เออ
นี่อยากให้แม่ใกล้สักคนนะ ได้ไปนอนตีเดือมัน ลำลึกความหลัง
ร้อยเปะ